สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาทบทวนบทเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรธรรมชาติกันนะครับ เอ๊ะ นั่นดาวกำลังให้คุณแม่เล่านิทานให้ฟังนี่นา รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะทบทวนกันด้วยนะครับ งั้นเราไปฟังคุณแม่ของดาวเล่านิทานให้ฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
นอนหลับฝันดีนะจ๊ะลูก
ดาวยังไม่ง่วงเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่เล่านิทานให้ดาวฟังหน่อยนะคะ
ได้สิจ๊ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เหล่านางฟ้าได้รับคำสั่งจากหัวหน้าให้ไปสร้างดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าโลก ให้สิ่งมีชีวิตได้อาศัยอยู่ นางฟ้าคนแรกเสกสิ่งมีชีวิตต่างๆขึ้นมาเป็นสามกลุ่ม คือมนุษย์ พืช และสัตว์ ข้าเสกพวกเจ้าทั้งสามขึ้นมา เพื่อให้พวกเจ้าได้ทำหน้าที่ของตน ข้าขอให้เจ้ามนุษย์จงดูแลโลกใบนี้ และเจ้าพืชก็ต้องไปออกลูกออกหลานจนเกิดเป็นป่าไม้ขนาดใหญ่ให้เจ้าสัตว์ได้อาศัย และใช้เป็นแหล่งอาหาร ส่วนเจ้าสัตว์ก็จงอยู่อย่างเป็นมิตรกับเจ้าพืชต่างๆ ที่จะกลายเป็นไม้ขนาดใหญ่ในวันต่อไป และเป็นอาหารให้แก่มนุษย์ผู้ดูแลโลกด้วย หลังจากนางฟ้าคนแรกได้มอบหมายหน้าที่สำหรับสิ่งมีชีวิตที่เสกขึ้นมาทั้งสามแล้ว นางฟ้าคนที่สองก็ลงมาจากสวรรค์เพื่อเสกหินและแร่ธรรมชาติต่างๆไว้ให้โลกใบนี้ โดยยังไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์อะไร จึงไปขอคำปรึกษาจากนางฟ้าคนแรก นางฟ้าคนแรกลืมนึกไปว่า นางได้มอบหมายภาระหน้าที่มากมายให้แก่พืช แต่นางยังไม่ได้จัดอาหารและที่อยู่อาศัยให้กับพืชทั้งหลายเลย จึงบอกกับนางฟ้าที่สองไปว่า นางฟ้าที่สอง ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าจะให้หินกับแร่ทำประโยชน์อะไรให้แก่โลก ข้าขอแนะนำว่าให้เจ้านำหินและแร่มารวมกัน แล้วรีบไปรวมกับซากพืชและซากสัตว์เล็กๆต่างๆ เพื่อไปช่วยเหลือพืชที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้พวกเขาได้มีที่อยู่และมีอาหาร เมื่อนางฟ้าคนที่สองได้ทำตามคำสั่งของนางฟ้าคนที่หนึ่งซึ่งเป็นพี่สาวแล้ว บนโลกใบนี้ก็มีดินเกิดขึ้นมา ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีที่อยู่อาศัย และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งอาหาร แต่อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องราวก็ไม่ราบรื่นอย่างที่คิด เมื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ เริ่มมีจำนวนลดน้อยลง พืชต่างๆ มีสภาพเหี่ยวเฉา สัตว์และมนุษย์ก็ล้มตาย นางฟ้าคนที่สามจึงอาสาจะเสกน้ำ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตใช้ในการดำรงชีวิต และเนื่องจากนางฟ้าคนที่สามได้ลงมายังโลกในเวลากลางคืนที่แทบจะไม่มีแสงสว่างบนโลกใบนี้ นางจึงร่ายมนต์ไว้ตามสายน้ำ ว่าหากวันใดมีสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญาหลักแหลม ใช้ทรัพยากรน้ำที่นางให้มาอย่างรู้ค่า และรู้จักประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ วันนั้นโลกใบนี้ก็จะมีไฟฟ้าใช้ยามค่ำคืน หลังจากนั้นมาเป็นแสนแสนล้านปี นางฟ้าทั้งสามก็เฝ้าดูโลกอยู่ห่างๆ และเห็นว่าโลกใบนี้อุดมสมบูรณ์น่าอยู่ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็อยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น หินและแร่ของนางฟ้าคนที่สองก็ไปรวมกับซากพืชซากสัตว์จนเกิดดินมากมาย ทำให้พืชของนางฟ้าคนแรกเจริญเติบโต จนขยายจำนวนเป็นป่าไม้ขนาดใหญ่ สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้โลก และเป็นที่อยู่ให้แก่สัตว์ป่า ส่วนน้ำของนางฟ้าคนที่สามก็เป็นแหล่งอุปโภคบริโภคของมนุษย์ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำมากมาย จากนั้นมาก็เกิดความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้หลากหลายรูปแบบ เช่น แบบล่าเหยื่อ อย่างเช่น นกกินหนอนเป็นอาหาร นกเป็นผู้ล่า และหนอนจะตกเป็นเหยื่อของนก แบบปรสิต เช่น เหาที่อยู่บนศีรษะของมนุษย์ โดยที่เหาจะได้เปรียบ คือได้กินเลือดจากศีรษะของม